สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ช่อง Kaewta Family ทุกท่านอีกครั้งค่ะ จาก จากคลิปก่อนหน้านะคะที่เราได้มาเอาน้ำมาให้น้องแก้วกับแม่ๆได้ดื่มกัน ต่อไปเดี๋ยวเราพาไปดูในจุดที่แม่ฉายอยู่กันค่ะ แม่ฉายอยู่ลึกไหมพ่อ อืม ป่ะ ในป่านี่ก็มีต้นไม้เยอะแยะเลยนะคะ เป็นแหล่งอาหารของน้องแก้วของแม่ฉายของพี่ๆน้องๆช้างทั้งนั้นเลย แถมไม่ใช่แค่อาหารของน้องช้างอย่างเดียวนะคะ ช่วงหน้าฝนฝนตกก็มีเป็นแหล่งอาหารของคนในชุมชนด้วย
เก็บโต๊ะ
ก็จะมีเป็น
สาวโซ่มาสาวโซ่มาโซ่มา
บางครั้งก็มี
เก็บโซ่มา
ชาวบ้านนะคะ เข้ามาเก็บเห็ด นี่เดี๋ยวมิ้นจะพาพี่ๆดู อันนี้คือแห้งแห้งแล้ว
เก็บมาเก็บมาเก็บมา
หญ้าเพกนะคะ เป็นแหล่งอาหารของช้าง ตอนนี้คือแห้งแล้วไม่ไม่ค่อยโดนน้ำฝนเลย แต่ถ้าช่วงที่แบบฝนตกเนี่ยค่ะ จะเขียวขจีอุดมสมบูรณ์มาก ช่วงนี้ที่บ้านไม่ค่อยไม่ค่อยฝนตกก็เลยยังยังไม่ค่อยเขียวชอุ่มสักเท่าไหร่
เดี๋ยวเด้อพ่อไปดูพี่นกเด้อ
ค่ะ เดี๋ยวพี่ตามไป นี่ก็จุดที่แม่ฉายกับน้องแก้วอยู่ก็ไม่ไกลจากถนนที่คุณพ่อพาเข้ามามากสักเท่าไหร่นะคะ ก็แม่ฉายก็ยืนถอนกิ่งไม้ใบไม้กิน อากอนอยู่ตรงไหนละก็อยู่ป่านะคะ มาพามาอยู่ป่าให้เขาได้ใช้ชีวิตใกล้ชิดกับธรรมชาติ จะได้ถอนหญ้า ดึงใบไม้ตามป่าทาน น้องแก้วนี่คือไม่ได้พ่วงไม่ได้มัดเลยนะคะ อิสระ ก็น้องแก้วเขาก็ยังเป็นช้างเด็กอยู่ เขาก็จะไม่ห่างจากแม่ไปไหนมากค่ะ ก็จะติดแม่ฉายนี่แม่ไปไหนหนูไปด้วย ในป่าก็แหล่งอาหารเยอะแยะเลยนะคะ มีทั้งหญ้า มีทั้งใบไม้ อากอนเอ้ย อากอนโอ้ยยืนเฮ็ดหยังอยู่ตัวเดียวเนาะ อาดาเอ อาบน้ำเสร็จก็มาถูต้นไม้ต่อ ถูดีๆนะ อย่าทำหักนะ ตามติดชีวิต ช้างป่าแห่งบ้านแก้วตา ไปใช้ ไปใช้หาต้นไม้ในการถู เนี่ยนะคะ หญ้า หญ้าเพกที่มิ้นได้อธิบายให้กับพี่ๆฟังไปเมื่อสักครู่ แม่ฉายเขาก็ยืนเล็มๆหา ถอนหญ้า แล้วก็ ประจวบเหมาะ มีต้นไม้ถูซะเลย ถูกับเปลือกไม้ซะเลย อร่อย อร่อย เป็นช้างป่าหนึ่งวันของบ้านแก้วตา เดี๋ยวเราไปหาพี่นพกันบ้างค่ะ ว่าพี่นพอยู่ตรงไหน แก้วไปหาพี่นพไหม ก้อนไปหาพี่นพไหม หาก้อน ไปหาพี่นพไหม พี่หมินไปหาพี่นพเด้อ ตามมาด้วยนะคะเนี่ย จะตามมาจริงๆไหมนะเนี่ย เจ้าก้อน ตามมาด้วย หนูจะไปไหน นี่ก็ แม่เพชรกับ พี่นพมัดอยู่แถวๆนี้นะคะ พากันยืนเล็มหญ้ากินจนเรียบเลย <laughs> น้องแก้วไปหาแม่ชายซะละ วิ่งดุบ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 ไปหาแม่ชายซะละ <laughs> โวยวายโวยวาย พี่นพ พี่นพจะมัดอยู่ตรงไหนเนาะ เดี๋ยวมาเอากลับบ้าน เอาจะพากลับบ้านแล้วเหรอ อ่าครับ มัดไว้ พี่นพก็จะอยู่ทางด้านนอกนิดนึงนะคะเพราะว่า อยู่ลึกไปเดี๋ยว เดี๋ยวเวลาเข้าไป หาจะ ยากหน่อยเพราะว่าพี่นพเขาค่อนข้างที่จะเล่นแรง <laughs> กลัวเล่นแรงแล้วเดี๋ยวงาแตกอีกแล้วแม่ ก็ให้พี่นพกับแม่เพชรอยู่ใกล้ๆบริเวณถนน ถนนในป่า ไอก้อนไอก้อนจะมาหาพี่ไหมเนาะ แก้ว หันมาหาพี่บ่เนาะนี่ที่นี่ แก้วจ้า แก้วจ้า น้องแก้ว แก้วจ้า อาแก้วเอ้ย อาแก้ว อาแก้วเอ้ย อาตาเอ อาตาเอ อาปะเอไปไหน ไปไหนไปไหน อาพี่นพไหม ไปไหมไปไหมไปกับพี่มิ้นไหมเอาไม่ไป เอาไม่ไปจริงดิ ไปไหมไปไหม ก็ นู่นนะคะน้องแก้วอยู่กับแม่ชาย ถึงจะอยากไปเล่นกับพี่ยังไงก็เลือกที่จะอยู่กับแม่ดีกว่าค่ะน้องแก้ว เป็นวันพักผ่อนหนึ่งวันนะคะ วันนี้ ให้น้องแก้วได้อยู่กับธรรมชาติ มาอยู่ป่าโหย แม่ชายพาดึงกินใบไม้สมุนไพรในป่าดูพุงน้องแก้ว ป่องไม่แพ้กับเวลาไปโรงเรียนเลยนะคะเนี่ย จะเอ มวนบ่มวนบ่หึ หาแก้วนะมวนบ่อยู่ป่า ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ มิ้นก็ต้อง ขอลาพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านไปก่อนนะคะ เดี๋ยวถ้าช่วงกลับบ้านยังไงมีโอกาสได้ถ่ายคลิปอีกเดี๋ยวมิ้นจะ มาเก็บบรรยากาศให้พี่ๆได้รับชมกันอีกสักครั้งนะคะ สำหรับคลิปนี้มิ้นขอลาไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามและรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ